สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับ วันนี้เนี่ยมีรถอีโคคาร์นะครับเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูสีขาวมุกสุดหายากครับ แล้วก็ราคาเบาๆจับต้องได้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ครับ Honda City นะครับตัวนี้เป็นแฮชแบ็กครับ หนึ่งจุดศูนย์ SV Turbo นะครับตัวรองท็อปนะครับคันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวมุกครับ รถสวยๆ มือเดียวบอดี้เดิมๆน็อตไม่ขยับครับโฉม minor change กระจังหน้าโครเมียมช่องลมแบบรังผึ้งครับป้ายทะเบียน หนึ่งขอไข่วแหวน หกแปดหกสี่ กรุงเทพได้ป้ายนี้เลยนะส่วนไฟหน้าคู่เดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์ครับ มีไฟ daytime running light แบบ แอล อี ดี ตกแต่งมาเรียบร้อยนะฟิล์มนะครับติดให้เรียบร้อยครับผมนะภาษีนี่ใช้กันยาวๆปีหน้าเลยนะครับหมดวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หกเก้า ครับ ยางก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยครับ ได้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด รหัส หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ครับล้อแม็กปัดหน้าเงาเดิมโรงงานเป็นแม็กสี่รูครับ ดอกยางแน่นๆ เหลือๆ ใช้กันต่อ สองถึงสาม ปีไม่มีปัญหา ซุ้มล้อโครงสร้างบอดี้เดิมครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยผมเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะอย่างที่เห็นในรีวิวเลยนะครับ กระจกมองข้างครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี มือเปิดโครเมียมทั้ง สี่ มุมประตูแบบ Smart Entry คู่หน้าครับ ภายในเนี่ยจะได้เป็นโทนสีดำล้วนคันนี้ได้เบาะหนังด้วยนะครับ สวยมากเป็นเบาะทรงสไตล์ วี ไอ พี ตัวใหญ่ๆ นั่งสบายครับ โครงสร้างหลักๆน็อตประตูเสาบีไม่มีแกะเพจเดิมโรงงานไม่มีชำรุดครับ เม็ดอาร์ตกระดูกงูทั้ง สี่ มุมประตูเดิมทั้งหมดนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากได้รายละเอียดข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง เบอร์โทร add ไลน์ได้เช่นเดิมครับผม สำหรับคันนี้เนี่ยได้เป็นรถ ห้า ประตูนะครับค่อนข้างหายากนะครับเพราะว่าที่เราเห็นส่วนใหญ่หรือว่าที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยจะเป็นสี่ประตูนะครับสำหรับตัว SV นะแต่ว่าคันนี้ได้เป็นแฮชแบ็กราคาจับต้องได้ครับ เพราะว่าถ้าตัวท็อปเนี่ยมีแน่ๆครับ ห้าแสน กลางๆถึง ห้าแสน ปลายๆครับ แต่ว่าคันนี้ครับเป็นตัวรองท็อปนะครับราคา drop ลงมาเยอะเลยนะครับผมซึ่งผมขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด และที่สำคัญได้สีขาวมุกด้วยนะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยครับ โลโก้ต่างๆ อยู่ครบกล้องหลังติดตัวรถมีมาให้ไฟเบรกดวงที่ สาม เสาอากาศครีบฉลามไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนเดิมทั้งหมดครับ ห้องเก็บของกว้างๆเบาะแถวที่ สอง พับได้ครับ ส่วนบอดี้โครงสร้างผมคัดมาให้แล้วเรียบร้อยครับสำหรับคันนี้น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดครับ รอยซีลรางน้ำเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเดิมครับ สติกเกอร์ยังเดิมเลยนะครับผม ฝาโปรงฝากระโปรงเดิมไม่มีรอยแกะซ่อมสีนะครับผมนะดูเลยครับ ตัวซีเนี่ยเล็บจิกเข้าปกติเลย สี่เก้าเก้า พี่สำหรับคันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้น นะฮะอันนี้คือ rate ที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะป้ายแดงออกรถเนี่ยโหดาวมีห้าหมื่นแสนหนึ่งเนี่ยยังยังผ่อนอยู่ประมาณหลักหมื่นอยู่เลยนะครับเพราะว่าเพื่อนผมก็เพิ่งไปออกรถรุ่นนี้มาตอนป้ายแดงนะครับดาวไปประมาณหนึ่งแสนนะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับผมดูได้เลยครับสติกเกอร์มอกต่างๆครับของเดิมหมดแผงประตูโทนสีดำครับที่พักแขนได้เป็นหนังไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยฉีกขาดครับกระจกเป็นออโต้มีระบบ central lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับมือเปิดได้เป็นโครเมียมปุ่ม Engine Start กันลื่นไถลครับพวงมาลัยหนัง multifunction ทรงสปอร์ตสามก้านครับมีในส่วนของตัวเชื่อมต่อโทรศัพท์ speakerphone control เครื่องเสียงเครื่องเล่นได้นะเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องนะครับดูเรือนไมล์กันสักหน่อย เหยียบเบรกกดสตาร์ททีเดียวติดครับเครื่องยนต์ฟิตแน่นไม่มีงอแงครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม โลครับเป็นไมล์แท้นะครับตัวรถประวัติศูนย์เช็คได้ตรวจสอบได้นะครับตัวเครื่องเล่นหน้าจอเดิมโรงงานแบบ touch screen จอใหญ่ประมาณสิบนิ้วแบบนี้เลยครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับนะแล้วก็รองรับโทรศัพท์นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ ยู เอส บี นะครับ iPod ต่างๆได้เลยนะครับผมนะแอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยครับมีช่อง power outlet ช่อง ยู เอส บี ให้อีกสองช่องครับนะฮะคอนโซลคอนโซลต่างๆสวยตกแต่งสีดำเงา piano black ครับ ระบบ Auto On Off Eco อ่า Eco Mode มีให้นะครับเกียร์ออโต้เป็น ซี วี ที เรียบร้อยครับส่วนกุญแจได้เป็นรีโมท smart keyless เท่ๆแบบนี้ไปเลย นะส่วนตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับตัวนี้ก็โหคล้ายๆเบาะ วี ไอ พี เลยนะเบาะตัวใหญ่มากครับจะเป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับตัวนี้นะครับผมนะนี่เลยครับสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับไม่มีรอยแตกลายงาด้านหลังนี่สวยกิ๊บเลยนะครับด้านหลังนี่ต้องบอกว่าสวยกิ๊บเลยแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานครับเพิ่มพื้นที่การใช้ได้นี่ครับพับปุ๊บจะเป็นแนวราบแบบนี้เลยครับพับได้ทั้งสองฝั่งคล้ายๆ Honda Jazz เลยนะเอาจริงๆแล้วนะครับรถรุ่นนี้นะครับทำมาเพื่อค่า Honda Jazz โดยเฉพาะนี่ครับ ตัวจับเดิมเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเดิมครับสี่เก้าเก้าพี่คันนี้โอ้โหราคาดีงามมากนะครับได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รถสีขาวมุกครับไมล์แสนต้นๆและที่สำคัญรถประวัติศูนย์เช็คได้ตรวจสอบได้นะเดี๋ยวเรามาดู body ด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างครับ มาดูเครื่องยนต์กันครับแน่นอนครับตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับ วี เทค Turbo Technology Earth Dream ตัวนี้เลยนะครับเครื่องยนต์นิ่งเงียบนะครับนี่สภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะอันนี้ผมยังไม่ได้สปานะครับผมให้ดูได้เลยครับผม ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมครับสภาพสวยสดงดงามครับรอย คิว ซี รอย mark ต่างๆโรงงานชัดเจนแบบนี้เลย นะระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เรียบร้อยครับนี่โครงสร้างรอยซีลเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตเดิมหมดดูครับ ฐานด้านในครับฝากระโปรงเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์เหรียญบาทครับแผงฉนวนกันความร้อนสภาพเดิมสมบูรณ์ครับ ใครที่สนใจนะครับสำหรับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ SV Turbo ครับ เป็นตัว Hatchback ห้า ประตูนะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ครับ อยากมาดูรถตัวจริง มา test drive มาทดลองขับกันได้ที่บริษัทธออโต้ครับ ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพ เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ เก้า โมงเช้าจนถึง หก โมงเย็นเลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ